ลงมาอีกแล้วครับ ไหนชี้ดูได้ปลายเกาะกลางอยู่ไหนอ๋อเดินถอยหลังเหรอเนี่ย นี่เข็นรถเดินถอยหลังอีก ซ่ามาก ฝึกเดินถอยหลังอีกแล้ว นี่คือเกาะกลางที่ปกติเรา เราจะเดินเส้นนู้นนะเห็นไหมที่มีคน นี่คือเกาะกลางนะฮะ แม่ศรีสุขกำลังเดินถอยหลัง เขากำลังฝึกเดินถอยหลังอยู่ เดินถอยหลัง รู้ว่าตรงไหนเกาะกลาง หืม น่ะปลายติ่งน่ะคือที่เราสุดทางของเกาะกลาง
นี่นแหลมแหลมนั่น
อ่าแหลมน่ะคือสุดทางของเกาะกลางตรงนี้คือเกาะกลางทั้งหมดที่ข้างที่อยู่อ่ะ นี่เราไม่ถึงเลยนะอีกตั้งไกล
อืมไปเลยวันนี้ไปให้ไกล
จะเดินเข้าเกาะกลางด้วยป่ะ
ไม่ไป
อ๋อนี่จะไปถึงเกาะกลาง
ไม่เอา
ถ้าถึงเกาะกลางนั่นเลยรอบแล้ว
เออไม่เอา
หืม สู้ๆไว้ เลือดนักสู้ปีอะไรวะปีลิงมันต้องกระโดดโลดเต้นเก่งๆหืม เพลงนี้ร้องได้ป่ะ ฮะ
พอได้
อ่าในขอฟังหน่อย
我们远方，让你告诉我去我的情缘，我要你倾诉，我的最后的人，我用难忘我你情真，希望海枯石烂，难忘的初恋情缘。
แน่ว่าจำเพลงได้ ยังจำเนื้อร้องได้อยู่
从小城不到不，我们缘分，希望你告诉我情缘，我的倾诉，我所情缘。我用难你情一真，直到海枯石烂，难忘的初恋情缘。
โอ้โห ไม่ไม่ ไม่ธรรมดา ซ้ำอ่ะเพลงเนี่ย
ไม่ใช่ พระแล้ว
จบแล้ว เดี๋ยวต้องย้อนเพลงแล้ว
เอาไปย้อนเลย
ในธรรมทายาทสูตรนี้กล่าวไว้ใน
อืมเดี๋ยวย้อนเพลงกัน
มัชฌิมนิกาย
ฝึกเดินถอยหลัง
让
让我走，
走，请你让我走，
请你让我走，不是我愿意分
不是我愿分手，
โอ้โห
手，只能说出缘分到了尽头，
只能说是缘分到了尽头，
一切都是你折
一切都是我的折磨。
磨。
忘
忘了吧，
呀，请你忘了吧，
请你忘了吧，
不是我愿
不是我愿意错过，只能说是爱情没有结果，
错过，只能说是爱情没有结果，一切都是我的过错。
一切都是我的过错。不要说
说
你有多
你有多么爱我，
爱我，说什么也不会再回头。
说什么也不会再回头。要回忆就爱我，要恨就
要怪就怪我，要恨就恨我，
我，
一切都是无奈
一切都是奈何。
何。如今
如今
我还
我还
能够说些什
能够说什么？
么，比你还难过。
比你还难过。
哦，爱人总觉得亏欠你太
我爱人总觉得太多。
多。
อ่าเดินถอยหลังสด ตอนนี้กำลังฝึกเดินถอยหลัง
让我
让我走，请你让我走，不是我愿意分手，只能说出缘分到了尽头，一切都是你的折磨。忘了吧，请你忘了吧，不是我愿意错过，只能说是爱情没有结果，一切都是我的过错。不要说你有多么爱我，说什么也不会再回头。
要
怪就怪我，要恨就恨我，一切都是无奈何。
โอ้โห
如今我
ความจำยังดี
能够说些什么，比你还难过。哦，爱人，总觉得亏欠你太多。
เยี่ยม โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยฮะ เข็นรถไถหลังร้องเพลงอีกต่างหาก ไม่ธรรมดา
不要说你有多么爱我，说什么也不会再回头。要怪就怪我，要恨就恨
โอ้ร้องเพลงจบเพลงเลยเนี่ย
一切都是无奈何。如今我还能够说些什么，比你还难过。哦，爱人，总觉得亏欠你太多。
ยอด เยี่ยมมาก พอฟังเพลงรู้สึกว่าลืม ลืม ลืมเลย
ยังมีอีกสามเพลง
อ่า สามเพลงเลย เพลงเดิมเหรอเนี่ย
ฮะ
นี่เพลงเดิมเหรอ
เออ พอแล้วเหนื่อย
อืมอ่าได้ เดินไป ออกกำลังกายไป
让我走，
มีหน้า
你让
อัดมาสามเที่ยวสี่เที่ยวมาเลยร้องได้
不是我愿意分手。
ผมผมโหลดจาก วิดีโอมาเป็น เอ็ม พี สาม ให้อัดสามรอบก็สามรอบเลยเนี่ย
一切都是你的
ฟังเพลงแล้วเดินนี่ลืมเลย ลืมเมื่อย
不是我愿意
นี่ยังร้องเพลงเดินอยู่เนี่ย
只能说是爱情
เนี่ยต้องมีเพลงประกอบล่อ หลอกล่อให้เขาเดิน เนี่ยเขาเดินเขาลืมนะว่าเขาเมื่อยขา <laughs> เขาลืมไปว่าเขาเมื่อยขา เมื่อกี้จะนั่งแล้วเนี่ย พอร้องเพลงลืมเลย
不会再回头。
คือให้ทำอะไรอย่างเดียวไปเรื่อยๆก็จะรู้สึกเบื่อเมื่อย แต่ถ้ามีกิจกรรมไปด้วยก็จะไม่เมื่อย เขาว่า ลืมตัวแล้วเนี่ย ลืมตัว นี่ยังร้องเพลงนี้อยู่เลย
能够说些什么？替你太难过，我爱人总觉得亏欠
สงสัยจะชอบเพลงเนี้ยร้องซ้ำไปซ้ำมา
อ้าวเอามาดิ
เนื้อร้องอันไหนฟังแล้วแบบมันๆนี่จะหยุดแล้วก็ร้อง เพลงเนี้ย
让我走，请你让我走，是我愿意分手，只能说出缘分
เขาลืมตัวแล้ว
结果，一切都是你的责任。
ร้องคอไปเดินไป ลืมปวดลืมเมื่อย
请你忘了吧，不是我愿意错过，
สงสัยจะนั่งแล้วหยิบ
是爱情
อ๋อยังเว้ยเดิน
结果，一切都是我的过错，不要说
เมื่อหยุดแล้ว
爱我，说什么我也不会再回头。要怪就怪我，
我要恨那就恨我。
一切
เยี่ยมมาก
无奈
นี่พอลงเดินก็เดินได้เยอะแต่บ่เมื่อยแต่เห็นเดินนาน
能够说些什。